กินนม
นี่มันจะแย่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหนตัวไหนตัวของเรา อ๋อเล็กกว่าเขาเนี่ยนะ โอ้โห หิวนมหิวนม หิวนมหิวนม เศรษฐีรวยแพะน้อยกินนมมอนแน่กระดิกหางเศรษฐีรวย มีตัวมาแย่งซีนครับ ใครนี่ชื่ออะไร แพะน้อย แพะน้อยจะมาแย่งกินนม แพะน้อยจะมาแย่งกินนม เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนค่อยกิน ทีละตัวทีละตัว
ให้น้องกินก่อน
ทีละตัวทีละตัว
ยืนสองขาลูก
สองขาโอ้โหโอ้โหโชว์โชว์โอ้โหโชว์โชว์
สองขากินสองขากินแล้ว
โชว์โชว์โชว์ วันนี้เรามาเยี่ยมเศรษฐีรวยแพะน้อยครับผม ได้เวลากินนมแล้ว สวรรค์ของเศรษฐีรวยโอ้ปีนปีนปีนนั่นแน่นั่นแน่
เขากำลังขึ้นตลกตลก
นะ กินนมกินนมกินนม เศรษฐีรวยเศรษฐีรวย นั่นนั่น กินนมไปกระดิกหางไป เล่นกล้องหน้าดู ว่าไงว่าไงว่าไง ใครอ๋อป้า